สวัสดีครับ เราจะมาสำรวจภาพกันนั่นเอง ภาพผมมีอะไรวาดมากไปดูกัน ภาพแรกเปิดป๊อกขี้เหร่นะ ภาพแรก <laughs> ภาพที่สองต่อมา ไม่เกี่ยว ภาพที่อึ๊บ ไม่มี ภาพลายต่อไป ไม่มี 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 ภาพต่อไปอีก บ่มี มีแล้ว อันนี้คือภาพนี่ครับที่ผมวาดตะกี้นะที่ผมโชว์หน้าแรกนะมันผมว่าจะวาดนะ แต่ดูผมวาดแล้วต่อไป <laughs> แล้วต่อไป ไม่ แล้วต่อไป นี่คือหน้าต่อไปของผม ดู <laughs> หน้าต่อไป Among Us ดูหน้าต่อไป จุดตรงนี้ พอตอนแบบตั้งปุ่มมั่วๆปั๊บตกเป็นแรงบน <laughs> คิดดู ตกเป็นแรงบนได้ไง จบแค่นี้เดี๋ยวผมจะวาดใหม่อยู่ จะเอาอะไรวาดดีก็มันบอกมา อยากให้ผมวาดอะไรก็บอกมา